ค่ะนักเรียนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาหารภาคกลางกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาหารภาคกลางที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยมีอาหาร ชนิดไหนบ้างที่ว่าเป็นที่รู้จักของคนภาคอื่น และเป็นที่รู้จักของชาวต่างประเทศตามมาดูกันค่ะ ค่ะอาหารภาคกลางนะคะ นักเรียนเป็นภาคที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าภาคอื่นๆถือได้ว่าภาคกลางเนี่ยเป็นภาคอุ่นน้ำที่สำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เนื่องจากสภาพทางภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำลำคลองหนองบึงมากมาย จึงทำให้อาหารทางภาคกลางเนี่ยค่ะเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรกรรม หรือปศุสัตว์ นอกนั้นนะคะ จากในบางพื้นที่ของภาคกลางเนี่ยยังมีบางส่วนที่ติดกับทะเล จึงทำให้ภาคกลางเนี่ยค่ะมีวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหาร ที่หลากหลาย แล้วก็คนไทยภาคกลางนะคะนิยมกินข้าวเจ้าเป็นหลัก การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อของ คนภาคกลางนะคะ นิยมจัดเป็นสำรับ ซึ่งในสำรับนั้นนะคะ ก็จะมีกับข้าวหลายอย่าง รสชาติอาหารภาคกลางเนี่ยนับได้ว่าเป็นความโดดเด่นทางพิเศษของ มากกว่าอาหารภาคอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอาหารภาคกลางเนี่ยจะมีการผสมผสานของหลากหลายรสชาติ ที่จะมีทั้งรสชาติเปรี้ยว รสชาติหวาน รสชาติเค็ม แล้วก็เผ็ด เอกลักษณ์ของรสชาติอาหารเนี่ยไม่ได้เกิดจากเครื่องปรุงเพียงอย่างเดียวนะคะ นักเรียน เกิดจาก การปรุงอาหารเนี่ยอาจจะเกิดจาก พวกมะนาวที่ได้ให้รสเปรี้ยว แล้วทางภาคกลางเนี่ยไม่ได้มีมะนาวอย่างเดียวนะคะ อาจจะมีพวกมะขาม มะกรูด ตะลิงปิง ส้มแขก หรืออาจได้จากผลไม้บางชนิด เช่น มะดัน มะม่วง เป็นต้นค่ะ อาหารภาคกลางนะคะ เป็นอาหารที่มีครบทุกรสเลย ซึ่งอาหารไทยที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่รู้จักเนี่ย ก็จะนิยมบริโภคล้วนแต่เป็นอาหารภาคกลางทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดไทย พะแนง เป็นต้น อาหารภาคกลางนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการปรุงเนี่ยความหลากหลายซับซ้อนมีวิธีกรรมในการปรุงเนี่ยที่หลายแบบได้แก่ แกง ต้ม ผัด ทอด ยำ เครื่องจิ้ม เช่น น้ำพริกหลน เป็นต้น อาหารสำรับมักประกอบด้วยอาหาร 4 ประเภทก็คือ มีแกงเผ็ด แกงจืด ผัดหรือทอด แล้วก็น้ำพริกค่ะรวมอยู่ในนั้น รสชาติของอาหารไทยเนี่ยค่ะมักจะเป็นออกรสชาติเผ็ด ดังนั้นจึงต้องมีอาหารรสเค็มหรือเปรี้ยวหวานๆแนมกันไปค่ะ ดังนั้นคำว่าเครื่องเคียงหรือเครื่องแนมเนี่ยหมายถึง อาหารชนิดใดชนิดหนึ่งที่จัดเพิ่มขึ้นให้เป็นอาหารหลักในสำรับ เพื่อช่วยเสริมรสชาติอาหารในสำรับนั้นนะให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอร่อยมากขึ้น นอกจากความอร่อยที่ได้จากเครื่องเคียงเครื่องแนมแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนเราจะเห็นถึงศิลปะความงดงามในการจัดวางแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยอาหารสำรับนั้นๆพวกแกะสลักผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนวางอยู่ในสำรับอาหารหลักแต่ละอย่างเนี่ยจะมีเครื่องแนมที่แตกต่างกันไปอาจจะเป็นพวกผักดิบผักต้มหรืออาจจะเป็นพวกไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะนักเรียน ค่ะขึ้นชื่อเรื่องความกลมกล่อมและหลากหลายของรสชาติที่มีรสเปรี้ยวหวานมันเค็มและเผ็ดผสมผสานกันอย่างลงตัวในทุกๆเมนูนะคะอาหารไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลกด้วยรสชาติที่ว่าครบรสและถูกปากผู้คนทุกเชื้อชาติอาหารที่ได้รับความนิยมของภาคกลางมีมากมายโดยวันนี้นะคะครูขอแนะนำ5เมนูที่ไม่ควรพลาดดังนี้ค่ะ ค่ะวันนี้เมนูแรกนะคะก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เนอะต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะนักเรียนเมนูขึ้นชื่อเป็นที่รู้จักในฐานะตัวแทนของอาหารไทยเลยค่ะนักเรียนโดยรสชาติเข้มข้นของน้ำซุปมีรสเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมหอมกลิ่นสมุนไพรไทยจนเป็นเอกลักษณ์บวกความมันของกุ้งแม่น้ำตัวโตและความหอมของน้ำพริกเผารสชาติของต้มยำกุ้งเนี่ยจนเป็นที่ถูกใจของคนทุกชาติได้ลิ้มลองค่ะนักเรียนเนาะเหมือนกับครั้งหนึ่งนะคะมี ภาพยนตร์ เรื่องหนึ่ง เป็นเกี่ยวกับการบู๊การแสดงเกี่ยวแม่ไม้มวยไทยเขาก็นำชื่อต้มยำกุ้งเนี่ยค่ะเป็นชื่อของภาพยนตร์นั้นตอนนั้นนักเรียนน่าจะเด็กๆอยู่เนอะประมาณนี้ อ่ะ อันที่สองนะคะคือแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานเป็นแกงเผ็ดที่มีรสชาติมันกลมกล่อม จากน้ำกะทิผัดกับน้ำพริกเขียวหวานจนได้กลิ่นหอมน้ำแกงมีสีเขียวอ่อนที่เป็นเอกลักษณ์เนอะเพราะว่ามันชื่อแกงเขียวหวานแกงได้กับทั้งเนื้อวัวเนื้อไก่หรือเนื้อหมูกินพร้อมกับข้าวเปล่าหรือขนมจีนก็เข้ากันได้ดีเนี่ยค่ะอันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนอะผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมๆจากนั้นเมื่อพริกแกงกับกะทิหัวกะทิเข้ากันดีแล้วเราก็เติมหางกะทิลงไปใส่เนื้อสัตว์ ใส่ ตัวมะเขือบางคนอาจจะใส่เป็นยอดมะพร้าวก็ได้แกงเขียวหวานใส่ยอดมะพร้าวหรือใส่หน่อไม้ก็ได้แล้วแต่ความชอบ ค่ะยิ่งใส่ใบโหระพาลงไปหน่อยนะคะนักเรียนกลิ่นหอมโชยไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ ค่ะเมนูที่3นะคะเมนูมัสมั่นค่ะแกงมัสมั่นเนี่ยจะมีทั้งมัสมั่นไก่มัสมั่นเนื้อนะประมาณนี้ จะไม่มีมัสมั่นอย่างอื่นมัสมั่นหมูไม่มีคนนิยมทำจะแค่มัสมั่น2อย่างที่ว่าเวลาแกงมันจะเข้าเนื้อประมาณนี้ก็คือเนื้อไก่เนื้อหมูอ่ะเมนูเครื่องแกงรสชาติเข้มข้นของชาวมุสลิมได้ความหอมจากเครื่องเทศและความมันของน้ำกะทิปรุงรสกลมกล่อมเคี่ยวจนซึมเข้าน่องไก่กินกับมันฝรั่งชิ้นโตเนื้อนิ่มหวานมันไปทั้งชิ้น แกงอันนี้นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นแกงที่ชาวมุสลิมนิยมทานหรือทานได้เพราะว่าเขาทานเนื้อไก่กับเนื้อวัวเนอะแล้วคนไทยก็เลยว่าเนี่ยแหละเครื่องแกงภาคกลางโอ้โห พริกแกงอะไรต่ออะไรเครื่องแกงเทศเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยสามารถนำมาทำอันนี้ได้ใส่มันฝรั่งหรือบางบ้าน อย่างบ้านของครูเนี่ยถ้าเกิดแกงมัสมั่นนะคะก็จะใส่สับปะรดไปหน่อยนึงเพราะว่าสับปะรดเนี่ยมันจะมีออกรสชาติเปรี้ยวๆเนอะเวลากินแกงพวกนี้มันก็จะไม่เลี่ยนค่ะ บ้านใครทำแบบบ้านครูมั่งไหมเอ่ย ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดู อาหารชนิดต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนูที่4เมนูที่4เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลยเนอะเพราะว่าแทบทุกบ้านต้องทำเมนูน้ำพริกค่ะน้ำพริกกะปิค่ะแต่ถ้าเป็นภาคใต้นี่เขาจะเป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกกุ้งสดน้ำพริกกุ้งสดของภาคกลางเราจะเป็นน้ำพริกกะปิ ถ้าเป็นเมนูที่แบบ คนสมัยใหม่ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิธรรมดาถ้าเป็นคนโบราณหน่อยนะคะเขาก็จะใส่หัวกะทิลงไปน้ำพริกกะปินิดนึงเพื่อให้รสชาติแบบหวานๆหอมๆกะทิแต่ครูทานแล้วครูว่า มันครูไม่ชอบมันอะไรเลี่ยนๆอ่ะเรามาดูข้อมูลกันค่ะน้ำพริกกะปินะคะเป็นเมนูน้ำพริกประจำภาคกลางเมนูน้ำพริกกะปิที่ใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็น ใช้กะปิในการเป็นส่วนผสม ค่ะ กะปินะคะจะเป็นรสชาติจัดจ้านสไตล์ไทยๆที่กินพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆปลาทูทอดผักลวกสักนิดหรือจะเป็นชะอมชุบไข่ทอดกินกันแบบเรียบง่ายสุดๆเลยค่ะนักเรียนด้วยความหอมของกะปิอย่างดีนะคะที่ว่าใช้ในการทำน้ำพริกกะปิเนี่ยจะได้รสชาติที่เข้มข้นทำให้น้ำพริกของเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยเผ็ดจัดจ้านจากพริกขี้หนูสวนสไตล์ไทยๆเลยค่ะและมีกลิ่นหอมน้ำมะนาวที่บีบลงไปเมนูน้ำพริกนะคะทานคู่กับอะไรก็อร่อยหรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆคลุกเคล้ากับน้ำพริกแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะหรือบางคนนี่อาจจะทานเมนูนี้เป็นเมนูลดน้ำหนักก็ได้นะคะนักเรียนก็กินประมาณผักสดผักลวกจิ้มกับน้ำพริกกะปิอาจจะมีไข่ชะอมนิดนึงประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูที่ 5 ต้มข่าไก่ค่ะนักเรียนใครจะรู้ว่าต้มข่าไก่เนี่ย เดิมแล้วเนี่ยเราจะรู้แค่ว่าต้มยำกุ้งเนอะที่ชาวต่างชาติก็ชอบ ต้มข่าไก่ชาวต่างชาติก็ชอบเหมือนกันค่ะ ต้มข่าไก่เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมาก และกลายเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงอยู่ในต่างประเทศ เพราะให้รสชาติทั้งเปรี้ยวหวานและก็หอมกะทิ มีรสชาติเผ็ดแทรก ให้ความกลมกล่อมเป็นอย่างดี รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รสชาติจะดีเยี่ยมมาก หรือถ้าบางคนนะคะ ชอบความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกจากการที่เราใส่พริกขี้หนูลงไปครูถ้าเป็นครูนะคะ ครูจะแอบเติมน้ำพริกเผาลงไปนิดนึง เพื่อให้มันเหมือนมีสีส้มๆลอยแล้วก็ได้รสชาติความหอมของน้ำพริกเผาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับอาหารไทยภาคกลางเพียงเท่านี้ อันนี้คือ 5 เมนูที่ครูนำมาเสนอแนะนำแต่จริงๆแล้วอาหารไทยภาคกลางเรายังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยหรืออะไรนะ ขนมจีนซาวน้ำค่ะ แล้วก็จะมีพวกผัดกะเพรานั่นก็ถือว่าเป็นอาหารไทยภาคกลาง ค่ะ หรือจะเป็นฉู่ฉี่กุ้ง หรือจะเป็นไข่พะโล้ค่ะ นี่ก็เป็นอาหารไทยภาคกลางเหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าต่อนะคะ ครั้งหน้าเราจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอาหารไทยภาคใต้กันค่ะนักเรียน บายค่ะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ